Supervision in Australia ในออสเตรเลียมีความรับผิดชอบสำคัญที่เกี่ยวกับการศึกษา ไม่ว่าจะเป็นการคัดเลือกครู การประเมินผล ตลอดจนการให้ความชอบ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ไปจนถึงการจัดสรรงบประมาณ ล้วนเป็นอำนาจตามระบบรวมศูนย์ที่รัฐบาลกลาง ในออสเตรเลีย ครูจะอยู่ในสายความรับผิดชอบขึ้นตรงต่ออาจารย์ใหญ่ อาจารย์ใหญ่ขึ้นตรงต่อผู้ตรวจการการศึกษาจากรัฐบาลกลาง ผู้ตรวจการขึ้นต่อหัวหน้าสำนักงาน หัวหน้าสำนักงานขึ้นต่อปลัดกระทรวง ปลัดกระทรวงขึ้นต่อรัฐมนตรี แต่ในทางปฏิบัติอาจแตกต่างไปจากระบบที่ว่านี้ ประมาณช่วงคริสตศักราช 1960 แม้จะมีหลักการเพื่อต้องการแยกแยะครูมีคุณภาพ ครูด้อยคุณภาพ และสนับสนุนความก้าวหน้าในสายอาชีพครู แต่ในทางปฏิบัติกลับทำให้ครูรู้สึกว่าเกิดการแทรกแซงมากขึ้น ครูในออสเตรเลียจึงไม่ได้ถูกสังเกตการสอน การสอนในชั้นเรียนจึงถูกปิดกั้นความคิดเห็นและคำแนะนำจากนักวิชาการ ในปี 1982 ผู้ตรวจการจากสำนักงานใหญ่ได้ทำการตรวจวัดครูเพื่อเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง โดยพิจารณาจากประสิทธิภาพจากการปฏิบัติงานในหน้าที่การประเมินจากอาจารย์ใหญ่และหลักฐานด้านเอกสารอื่นๆ หากจำนวนครูซึ่งเพิ่มมากขึ้น ทำให้ต้องยกเลิกการสังเกตการสอนในชั้นเรียนลง ความสำคัญของผู้ตรวจการในการประเมินผลครูในลักษณะนี้จึงลดลง แต่จะไปมีบทบาทในด้านของการประเมินเพื่อปรับปรุงแทน นั่นคือการช่วยแนะแนวครูในการปรับปรุงการสอนในชั้นเรียน ผู้ตรวจการจึงมีบทบาท 2 ประการคือ เป็นทั้งผู้ประเมินและผู้ช่วยเหลือแนะนำ แต่จากการสำรวจพบว่าผู้ตรวจการมักจะเลือกทำอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้น ปัจจุบันครูเปิดโอกาสรับฟังความคิดเห็นต่อการสอนในชั้นเรียนมากขึ้น โดยเฉพาะการสังเกตการสอน โดยครูสามารถมีส่วนร่วมในการกำหนดความก้าวหน้าและความสำคัญของการสอนได้ ทิศทางการพัฒนาครู คือการสังเกตและประเมินผลการสอนของเพื่อนครู จึงได้รับความนิยมแพร่หลายมากขึ้น หน้าที่ของรัฐบาลกลางเป็นแนวความคิดใหม่ ครูควรเป็นผู้ประเมินและพัฒนาคุณภาพการสอนของตัวเองและของเพื่อนครูด้วยกัน และนำเทคนิคจากการสอนจากประเทศสหรัฐอเมริกามาใช้ ขอขอบคุณครับ